วันนี้ปลายทางของเราคือคลองบางหลวง โดยเข้าจากซอยจรัญสนิทวงศ์ซอย 3 นั่ง MRT มาลงที่สถานีท่าพระ ออกที่ทางออก 4 ลงมาจะเจอพี่วินมอเตอร์ไซค์ขึ้นจากตรงนี้ไปได้ หรือจะขึ้นรถเมล์หรือรถเล็กจากหน้าสถานีไปที่ซอยจรัญ 3 ก็ได้ค่ะ แต่วันนี้จะพาเดินไปด้วยกัน จากสถานีท่าพระไปที่ปากทางเข้าซอยจรัญสนิทวงศ์ 3 ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที ตรงปากซอยมีวินมอเตอร์ไซค์และมีรถสองแถวสีแดงแบบนี้วิ่งในซอย สามารถขึ้นไปได้ค่ะ จากปากซอยไปถึงคลองบางหลวง ใช้เวลาเดินประมาณ 10-15 นาที สามารถเดินได้เรื่อยๆ เพราะระหว่างทางมีสถานที่น่าสนใจ รวมถึงมีร้านอาหารน่าทานเยอะมาก ที่คลองบางหลวงมีกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะมาก ร้านค้าน่ารัก ร้านอาหารน่านั่ง ก่อนกลับก็แวะไปไหว้พระที่วัดคูหาสวรรค์วรวิหาร หรือใครสนใจร่องเรือก็ลองสอบถามได้ค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกของการเดินทางไปคลองบาง